คันสูงหนักอะหอยไว้นะ
ไปแล้ว เบิ่ง ตื่นมากินกับเต็มตาเนาะ ไปไหน นางงาม ทางขึ้นโคกนะคะ อ้าว ทางที่ขึ้นไปหาเห็ด ยังน้ำปลาพริกพี่น้อง ว่าแม่นเดินทางไกลลูกเสีย ถ้าเราบ่ได้เห็ดอย่างหน่อยก็ได้คอนเทนต์นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ <laughs> ได้ถ่ายคลิป ป้าถ่วมหัวถ่วมหาง หายังอันนี้
เอาขาวๆว่ามันเห็ด ก้อนหินหลายๆ
ก้อนหินเดียว
มันเห็ดเพิ่นได้แล้วเหรอมัน มันยังออกก้อน
ข้างล่างค่ะ บ่ได้ขอปลาเดียว แต่ไปย่างขึ้นมานี่กะ แม่เศร้างานแล้วพี่น้องคะ
ลงทาง ไหนเนาะยุ่งหยาเพียงแอว โอ้ยหยาเพียงแอว
หญ้าเพียงแอวเจ้าแต่ถ่วมถ่วมข้อหนู เพราะว่าหนูเตี้ย ใครเห็ดละโงกกำลังเกิดนะ อยู่นี่สอง ใครอะไรเบิ่ง
เฮ้ย
สี่ใครอยู่นี่นะ
ป้า
งามงาม
ด
กำลังงาม
ใครเห็นแล้วโง่เครื่อง
เออ
ป้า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 
งามงามงาม เห็ดเพิง เออ ดอกใหญ่อยู่เด้ค่ะ
ไปย่างใส่ผิดเอา ทำมาทีเดียวก็ย่างถึงย่างลง
ผึ่งเหลือง
ใส่ถุงมุมแล้วเรื่องนึง
อ่า อ่างามแท้พุ่น
ป้าพูดพูดเอาเอาพูดพูด
สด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  อืม
อืมเอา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 
เอา อืมเอา
พูด
พุ่นน่ะ
มุมนี้มันเดียว
อ้างามกว่าหน้าคนอีกแล้วเนาะ
งามกว่าหนาคนแล้วเนาะ ทางเห็นพูด อัน มีเพื่อนแล้วก็รู้จักความนะคะ ตามเพื่อนมาค่ะมาค่ะ
เอาแป้งเดมาเบิ่ง
ไปข้างนั้นเพื่อน
แป้งเดมาเบิ่ง
ลงไปหัน นั่นไปหาตัวกัน
อ๋อพุ่นน่ะ
หามูลนี่อีก งามให้
หามามีเมีย ก็ได้ล่างเองนี่แหละ ขั้นตอนที่ บ่ค่อยมักปานใดพี่น้อง หาน่ะมักอยู่เด้แต่ว่าตอนล่างนี่ก็บ่ค่อยมักปานใด แต่มันล้างง่ายอยู่เห็ดเห็ดเผิ่งล้างง่าย อืม
อืม
อืม อันนี้ เดี๋ยวสิล้างยากไปตะมุนเนี่ยนะ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะลง
แก๊งหูออกมาแล้ว